สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับพี่วัวจากเงินพร่องมันเนยกันอีกครั้งนะครับเราคือสถานีความรู้ด้านการเงินและการลงทุนที่พร้อมส่งตรงความรู้แบบเน้นเนื้อไม่มีไขมันให้กับคุณอีกเช่นเคย หลายคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมครับคนรวยเขาถึงรักษาความมั่งคั่งความรวยเอาไว้ได้จากรุ่นสู่รุ่น ต่อๆกันไปได้เรื่อยๆ นะครับการจะเข้าใจเรื่องนี้ได้นะครับก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจกันแบบนี้ก่อนว่า วิธีที่เราจะรวยนั้นมันมีเป็นร้อยเป็นพันเลยครับมันมีหลากหลายมากถ้าให้ไล่พูดไปก็มีเยอะไปหมดนะครับยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะเป็นคนที่พัฒนาตัวเองจนเก่งมากๆนะครับทำงานและได้เงินเดือนสูงๆมีเงินเก็บมากมาย คุณเล่นหวยคุณก็รวยได้ครับคุณเล่นหุ้นก็รวยได้เล่นทองซื้อขายที่ดินก็รวยได้ทั้งนั้นหรือคุณจะทำธุรกิจก็มีเส้นทางทางเลือกอีกมากมายครับคุณจะผลิตสินค้าก็ได้คุณจะทำร้านอาหารก็ได้คุณจะทำอสังหาริมทรัพย์ขายก็ได้พูดเท่าไหร่ก็ไม่หมดกันเลยทีเดียวแต่ถ้าจะให้พี่วัวสรุปเป็น keyword ง่ายๆให้เข้าใจนะครับสำหรับวิธีรวยนั้นก่อนอื่นเลยครับมีอยู่3เรื่องด้วยกันนะครับที่คุณต้องรู้ก็คือ 1. คุณต้องรู้จักเสี่ยงให้เป็น 2 ครับคุณต้องรู้จักมองโลกในแง่ดีและ 3 คุณต้องนำตัวเองไปอยู่ใน ที่ที่มันถูกที่ถูกทางลองคิดดูครับว่าถ้าคุณไม่ยอมเสี่ยงเลยคุณก็แทบจะไม่มีทางรวยคนเรานั้นอยู่เฉยๆก็รวยขึ้นมาเองคงไม่ได้เราคงต้องลงมือทำอะไรสักอย่างนึงนะครับยกเว้นเสียแต่ว่าอยู่ๆก็จะมีคนมาบอกว่า ตกลงแล้วคุณเป็นคนที่ได้รับมรดกจากเจ้าคุณปู่ระดับหมื่นล้านพันล้านอะไรแบบนั้นคุณก็อาจจะรวยขึ้นมาได้ใช่ไหมล่ะครับ ถ้าคุณเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายคุณก็จะรวยได้ยากมากเพราะว่าคุณจะเป็นคนที่ไม่กล้าเสี่ยงไม่กล้าลงมือทำอะไรเลย ถ้าจะต้องทำธุรกิจคุณก็อาจจะบอกว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดียังไม่เหมาะหรอกยังไม่กล้าทำนะครับมันก็จะยังไม่ได้ลงมือทำอะไรแล้วสุดท้ายถ้าอยู่ผิดที่ผิดทางพยายามกี่ครั้งก็อาจจะรวยไม่ได้ดั่งใจ ในทางตรงกันข้ามครับการรักษาความรวยให้ได้นั้นจะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งทันทีซึ่งจะใช้วิธีเดียวกับวิธีทำให้รวยไม่ได้อย่าลืมนะครับว่าวิธีทำให้รวยนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีมีวิธีของมันนะครับแล้ววิธีที่จะต้องรักษาความรวยและความมั่งคั่งนั้นก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งเช่นกันถ้าให้สรุปเป็น keyword ง่ายๆนะครับวิธีที่จะรักษาความมั่งคั่งเอาไว้ได้ก็คือคุณต้องรู้จักถ่อมตัวระมัดระวังอยู่ตลอดเวลาและก็คิดอยู่เสมอว่าบางครั้งที่ผ่านมานั้นที่คุณหาเงินได้อย่างเป็นกอบเป็นกำนั้นบางครั้งโชคก็เข้าข้างคุณเช่นกันนะครับทำไมพี่บัวถึงต้องบอกว่าบางต้องยอมรับให้ได้นะครับว่าบางครั้งโชคก็เข้าข้างคุณเพราะว่า ไม่ใช่ทุกครั้งนะครับที่เราจะต้องทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆและประสบความสำเร็จเราเคยขายของ A ขายดีมากครับเมื่อประมาณ10ปีที่แล้ว5ปีต่อมาแล้วขายของ A อีกก็ยังพอขายได้แต่มันไม่มีอะไรการันตีนี่ครับว่าคุณจะขายของ A ชิ้นนั้นไปเรื่อยๆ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 แล้วมันก็จะทำให้คุณนั้นสร้างรายได้ได้ทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งไปวิธีเดิมนั้นอาจจะใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปบางครั้งอาจจะมีโชคเข้ามาเกี่ยวข้องก็เป็นได้เราเพียงแต่ว่าเราต้องถ่อมตัวครับและยอมรับให้ได้ว่า จังหวะนั้นเราก็อาจจะมีโชคเข้ามาด้วยและเราก็ใช้ฝีมือของเราเนาะในการทำให้ทุกอย่างนั้นมันดีขึ้นพี่วัวก็ไปเจอเรื่องเล่าหนึ่งครับเป็นเรื่องราวของบิลเกต บิลเกตนั้นเป็นอีกคนหนึ่งครับที่เขากล้าพูดตรงๆเลยว่าเขาโชคดีครับ ถ้าเขาไม่มีโชคเขาไม่มีทางสร้าง Microsoft ให้ยิ่งใหญ่แบบนี้ได้เลยโชคของบิลเกตที่เขาพูดถึงในเรื่องนี้คืออะไรครับก็ต้องย้อนกลับไปสมัยตั้งแต่เขายังเรียนอยู่คุณเชื่อไหมครับว่าโรงเรียนของเขาเป็นโรงเรียนเดียวในย่านนั้นครับที่มีคอมพิวเตอร์ ดังนั้นครับพอเขาได้มีโอกาสได้รู้จักได้สัมผัสกับคอมพิวเตอร์ความชอบความหลงใหลที่มันเกิดขึ้นในตัวนะครับที่มันสั่งสมไว้นะครับเพื่อนฝูงที่สนใจในเรื่องราวเดียวกันนะครับก็สามารถทำให้เขานั้น ใฝ่ศึกษาเนาะแล้วก็สนใจกับคอมพิวเตอร์จนมี Microsoft ในวันนี้ได้นั่นเอง ทีนี้เรากลับมากันที่วิธีรักษาความรวยความมั่งคั่งนะครับที่คนรวยเขาใช้กันนะครับถ้าให้สรุปออกมาให้เหลือเพียงแค่ข้อเดียว เอาแค่ข้อเดียวเลยครับว่าจะทำอย่างไรถึงจะรักษาความมั่งคั่งได้นะครับ พี่วัวจะขอตอบว่าคุณต้องอยู่รอดให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเหตุผลที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่าเมื่อไรก็ตามนะครับถ้าคุณอยู่รอดได้นาน เวลาครับจะเข้าข้างคุณ พลังแห่งการทบต้นทบดอกครับหรือคอมพาวนั้นจะทำงานอย่างเงียบๆแต่มันจะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ ให้นึกภาพแบบนี้ครับสมมุติคุณปลูกต้นไม้ก็ได้นะครับถ้าเป็นฝรั่งนะครับเขาจะเปรียบเทียบกับการปลูกต้นโอ๊กมันใช้เวลาเป็น10 ปีเลยครับกว่าที่มันจะโตเนาะแล้วก็ใช้เวลาอีกประมาณนึงเลยกว่าที่มันจะออกดอกออกผลถ้าพี่บัวเปรียบง่ายๆแบบคนไทยก็อาจจะให้นึกถึงการปลูกผลไม้ก็ได้ครับปลูกทุเรียนก็ได้ นะครับปลูกทุเรียน ตอนแรกๆนั้นนะครับต่อให้คุณจะใส่ความพยายามลงไปเท่าไหร่มันก็ยังไม่ออกผลให้คุณแน่นอนนะฮะมันก็แค่ค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นใช่ไหมครับแต่คุณต้องอดทนรอและทำซ้ำๆอย่างนั้นไปเรื่อยๆเก็บสะสมในการลงทุนแบบนั้นไปเรื่อยๆพอเวลามันสุกงอมครับ ทุกคนก็จะได้ผลทุเรียนมาไว้ในครอบครอง นั่นคือพลังที่เกิดขึ้นจากการที่คุณอดทนลงทุนมานานแสนนานนั่นเอง วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็เข้าข่ายนี้เช่นกันครับ สุดยอดนักลงทุนคนนี้นะครับ เขาก้าวขึ้นมาเป็นคนที่มีความมั่งคั่งในระดับโลกได้ขนาดนี้ หลังจากที่เขานั้นลงทุนมานับแบบโอ้โห 30 40 50 ปีกันเลยทีเดียว ไม่ใช่ว่าเขานี่สามารถรวยมาได้ตั้งแต่ต้นๆนะครับ แต่เขาเป็นคนที่ มีเวลานะครับ มีเวลาในการลงทุนที่เก็บสะสมไว้อย่างยาวนานมาก แน่นอนครับ ทุกคนต้องยอมรับเป็นเสียงเดียวกันว่าบัฟเฟตต์นั้นลงทุนเก่งครับ ถ้าลงทุนไม่เก่งนะมาขนาดนี้ไม่ได้ แต่ บัฟเฟตต์ก็ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดในโลกอีกเช่นกันนะครับ เพราะว่ามีคนเคยทำมาแล้วครับว่าถ้าวัดกันตัวเลขเปอร์เซ็นต์จริงๆว่าใครกันแน่ที่ทำ ผลตอบแทนในการลงทุนได้มากๆนะครับ เป็นระดับโลกเลย มีคนเก่งกว่าบัฟเฟตต์อีกมากครับ แต่คนเหล่านั้นแพ้ที่อะไร แพ้ที่เวลาครับ เพราะว่าพลังอีกด้านหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมให้บัฟเฟตต์มั่งคั่งขึ้นเรื่อยๆ ก็คือระยะเวลาที่เขาสะสมได้ในการลงทุนนั่นเอง ลองคิดดูสิครับว่าตลอดระยะเวลานับ 10 ปีนะครับ 30 40 50 ปีที่เขาลงทุนมานั้น มันมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายเลยครับ เขาผ่านวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ หลายรอบมาก ภัยพิบัติอเมริกาก็เต็มไปหมดนะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงของนวัตกรรมต่างๆ เพราะเขาเป็นคนที่อายุแบบมากแล้วถูกไหมฮะ ก้าวต่อเนื่องมาตั้งแต่ยุคแบบยังไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วยซ้ำจนมาถึงยุคอินเทอร์เน็ตยุค AI เขาก็ยังรักษาความมั่งคั่งเอาไว้ได้นะครับ ผ่านการเมืองที่แสนจะโหดร้าย ประธานาธิบดีถูกลอบสังหาร ทุกอย่างวุ่นวายไปหมดครับ แต่ก็ยังอยู่รอดได้และลงทุนต่อเนื่อง ดังนั้นครับ พลังแห่งการทบต้นทบดอกมันก็จะทำงานของมันไปนั่นเอง ดังนั้นครับ ถ้าคุณอยากจะรักษาความมั่งคั่งเอาไว้ให้ได้ เคล็ดลับที่คนรวยทุกคนมีนะครับ ก็คือคุณจะต้องเอาตัวรอดให้ได้ ต่อให้จะเจอวิกฤตแค่ไหนคุณก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้ ลองนึกภาพถึงการลงทุนก็ได้ครับ เมื่อใดก็ตามถ้าคุณลงทุนนะ แล้ว คุณหมดเงิน กระสุนคุณหมดแล้วอะ เสียไปหมดเลยนะครับ ทีนี้มันยากแล้วที่จะต้องหาทางที่จะทำให้มัน งอกเงยหรือทำให้มันมีอะไรมากขึ้น ดังนั้นนักลงทุนทุกคนครับจะเข้าใจ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากก็คือทำยังไงก็ได้ให้ขาดทุนให้น้อยที่สุด ขาดทุนได้ครับ เพราะเราก็คนธรรมดาเนาะ มีผิดมีพลาดกันได้ ขาดทุนได้แต่ต้องขาดทุนให้น้อยที่สุด และก็เก็บ ทรัพย์สินตรงนั้นไว้ใช้สำหรับโอกาสถัดๆไปต่อๆไปนะครับ ซึ่งวิธีหนึ่งที่จะช่วยทำให้คุณอยู่รอดได้มากที่สุด ก็ย้อนกลับไปที่พี่วัวบอกตอนต้นนั่นเอง คุณต้องรู้จักระมัดระวัง เนาะ รู้จักถ่อมตัวนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือคุณต้องมีทางออก ใหม่ๆเสมอครับ เวลาที่ทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผนที่คุณวางไว้ อันนี้แหละครับเป็นช่วงตัดสินเลยว่าคุณจะอยู่รอดหรือไม่รอด คนเราทุกคนสามารถวางแผนได้หมดครับ เรามีแผน A แผน B รองรับเสมอนะครับ ไม่ว่าเราจะทำงานทำธุรกิจหรือการลงทุนใดๆนะครับ แต่ เมื่อใดก็ตามที่มันไม่เป็นไปตามแผนนะครับ ใครก็ตามที่สามารถหาทางออกใหม่ๆได้นะครับ คนนั้นจะเป็นคนที่อยู่รอดได้นั่นเอง สมมุติพี่วัวเป็นคนที่ลงทุนในตลาดหุ้นไทยครับ พี่วัวอยากได้ผลตอบแทนเยอะๆเนาะ เอาแบบเกิน 5% ไปเลย อยากได้ 7-8% ต่อปีนะครับ ไม่ได้ แบบประมาณนึงอะอยากได้นะครับ ที่ผ่านมาก็ทำถึงบ้างไม่ถึงบ้างก็ไม่เป็นไร มันยังไม่ขาดทุนเนาะ มีกำไร แต่ถ้าเกิดในระยะหลังมันยาก แผนที่พี่วัววางไว้ชักทำไม่ได้ผล นะครับ หุ้นที่คิดว่าดีมันก็ไม่ดี ไม่มีอะไรเป็นไปตามแผนเลย สิ่งที่พี่วัวจะต้องทำก็คือ พี่วัวต้องมีทางออกใหม่ๆให้กับตัวเองครับ ถ้าตลาดหุ้นไทยมันไม่ได้ผล เราก็อาจจะต้องมองหาทางเลือกใหม่ๆให้กับตัวเองมากขึ้น มันไม่จำเป็นนะครับที่พี่วัวจะต้องนั่งสแกนหุ้นไทยใหม่ เอาทุกอย่างมาลื้อนะครับ ประเมินกันใหม่ว่าคุณค่ามูลค่าของบริษัทนั้นเป็นอย่างไร เทรนด์แนวโน้มทุกอย่างเป็นอย่างไร แต่สิ่งที่ต้องทำอีกอย่างหนึ่งก็คือเราอาจจะต้องมองหาโอกาสใหม่ๆ โอกาสอื่นๆ ณ ตลาดอื่นๆครับ เรามองไปที่ต่างประเทศ เรามองไปที่ประเทศเพื่อนบ้านครับ เวียดนาม จีน อเมริกา เรายังมีโอกาสใหม่ๆไว้เสมอ และนี่ก็คือทางออกที่จะทำให้พี่วัวสามารถอยู่รอดในการลงทุนไปได้เรื่อยๆ ปีนี้ไม่ถึง 8% ไม่เป็นไร เอา 4 เอา 5% เก็บไว้ให้ได้ก่อน แล้วก็เก็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ทำให้ได้ต่อเนื่อง แล้วสุดท้ายเวลาจะอยู่ข้างคุณ ทุกอย่างจะคอมพาวขึ้น แล้วคุณก็จะมั่งคั่งขึ้นอย่างแน่นอน และนี่ก็คือ สิ่งที่คนรวย นะครับ มีและก็เอาไว้ใช้รักษาความมั่งคั่งเอาไว้ได้ นานแสนนานนั่นเอง และนี่ก็คือคอนเทนต์ที่พี่บัวนำมาฝากกันในวันนี้สำหรับใครก็ตามที่ยังไม่ได้กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง อย่าลืมกดติดตามช่องเงินพอกมันเนยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ คอนเทนต์ใหม่ๆจากเราสำหรับวันนี้พี่บัวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ